คุณผู้ชมเคยเจอไหมฮะ สั่งของผลปรากฏว่ามีไปรษณีย์ไปส่ง
ครับ
ไปส่งผิดบ้าน
อา
จนถึงขนาดนี้ของก็ยังไม่ได้คืนมันก็เลยกลายเป็นปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านกับเพื่อนบ้านเพราะว่าไปส่งบ้านข้างๆแต่บ้านข้างๆบอกว่า ไม่ได้
มั่วหรือเปล่า?
ไม่รู้เหมือนกันถูกไหมฮะคุณสุทธิดานันท์นะครับอายุสามสิบปีเป็นชาวอำเภอเมืองชลบุรีนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมฮะนำภาพหลักฐานเป็นภาพถ่ายครับที่พนักงานส่งพัสดุถ่ายไว้ บอกว่านี่พัสดุมาส่งให้แล้วนะ แต่ถูกวางไว้บ้านอีกหลังหนึ่งใกล้ๆบ้านของเธอฮะ
อืม
ก่อนที่เธอบอกว่าของนี้ไม่ได้เลยเธอก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองชลบุรีนะครับเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอสั่งวัตถุมงคลจากวัดที่จังหวัดระยองครับเป็นเสือราชาพยัคฆ์เงินล้านรุ่นแรกของพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์
อืม
นี่ฮะเป็นเกจิชื่อดังนะครับวัดดอนทองอำเภอพนัสนิคมสั่งมาฮะนี่ชี้ภาพให้ดูว่านี่ที่เธอสั่งมาสั่งมาในราคา สามพันสามร้อย บาททีเดียวนะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนพนักงานขนส่งได้นำของมาส่งที่หน้าบ้านฮะ นี่ฮะก่อนจะส่งเนี่ยพนักงานเขาก็ต้องโทรหาใช่ไหมแต่ผลปรากฏว่าเธอไม่ได้รับสายเพราะว่าเธอติดงานอยู่ ก่อนจะโทรกลับไปแต่พนักงานก็ไม่ได้รับสายก็คาดว่าน่าจะขับรถอยู่เหมือนกันนะฮะจากนั้นเนี่ยพนักงานมีการส่งภาพฮะส่งภาพเพื่อจะปิดงานว่าอาจส่งให้แล้วนะผลปรากฏว่าภาพที่ถ่ายออกมาเป็นบ้านคนละหลังฮะไม่ใช่บ้านของเธอนะครับจึงให้พนักงานเนี่ยไปตามหาพัสดุกลับมาเอ๊ะผ่านมาหลายวันแล้วมันยังไม่ได้พัสดุกลับมาเลยพยายามติดต่อฮะ ก็ยังติดต่อไม่ได้ล่าสุดนะครับถูกเจ้าของบ้านที่รับพัสดุไปพาพวกมาหาถึงบ้านฮะตอนนั้นเธอบอกเธอไม่อยู่ฮะพ่ออยู่คนเดียวก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ มีการถามไปที่พนักงานอีกครั้งหนึ่งพนักงานยอมรับว่าขอโทษครับพี่ผมดูเลขบ้านผิด
อื้อฮือ
ก็เลยไปส่งให้ผิดบ้านเป็นบ้านใกล้ๆกันครับ
ครับ
จึงได้ให้พนักงานบอกว่าพี่งั้นพี่ไปเอาพัสดุกลับมาแต่บ้านที่ส่งผิดบอกว่า ไม่ได้มีไม่มีกลับมาคืนให้นะฮะจนวันที่เก้ากรกฎาคมเธอก็เลยโพสต์เรื่องราวผ่าน Facebook แล้วก็ให้พนักงานส่งพัสดุไปสอบถามอีกบอกขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหมแต่เจ้าของบ้านหลังที่ไปส่งนั้นบอกว่าไฟล์ถูกบันทึกทับใหม่หมดแล้วครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับอยาก อยากจะขอของคืนเท่านั้นเองฮะเพราะว่าของที่สั่งไปเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจและอยากจะฝากให้พนักงานส่งพัสดุรอบคอบมากกว่านี้ฮะ
ก็อยากฝากถึงคนที่เขารับพัสดุเราอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะแกะแล้วหรืออย่างไรก็ตามอะค่ะ เราอยากได้ของคืนมากกว่า เพราะว่าของของอันสิ่งเนี้ยมันมีมูลค่าทางจิตใจของเรา เราไม่อยากได้เงินคืน เราอยากได้ของคืนมากกว่าค่ะ คืออยากให้แบบพนักงานส่งพัสดุอะค่ะ คือโทรหาผู้รับอะค่ะ ให้ติดอะค่ะ แล้วค่อยเอาไปวางที่หน้าบ้านนั้นจริง ๆ เพื่อแบบป้องกันการผิดพลาดแบบเนี้ยค่ะ เพื่อส่งผิดพลาดแล้ว
เอาคุณผู้ชมเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
สี่ทับสิบหมู่
แล้วส่งนักข่าวของเรานะครับไปที่ บ้านที่บอกว่ามีการส่งพัสดุไปวางผิดบ้านนะฮะนี่ฮะ ไปเจอกับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านบอกว่าปกติก็รู้จักกับพนักงานส่งพัสดุ คือมาส่งกันเป็นประจำแหละครับ
ครับ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยคนส่งประจำลาครับก็เลยเป็นพนักงานอีกคนมาส่งแทน
อ๋อ ไม่รู้ไง
ไม่รู้ฮะซึ่งพนักงานเนี่ยวางหน้าบ้านไว้สามกล่องคือที่บ้านนี้ก็สั่งเหมือนกัน
ครับ
วางไว้สามกล่องฮะเป็นของน้องชายสองกล่องหลานชายหนึ่งกล่อง ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยมาส่งก็จะวางไว้ที่นี้ประจำครับ ส่วนกล่องพัสดุ ที่บอกว่าเป็น วัตถุมงคลถูกไหมฮะเขาบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เอาไปด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้คู่กรณีมาคุยกันถึงจะไม่รู้จักไม่สนิทกันแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็รู้จักกันดีนะครับ
เคยเอาเราไม่คิดว่าจะเอาด้วย ก็บอกให้มาคุยเพราะเราไม่ได้ไปเอาของเขาของแค่นี้เราไม่เอาหรอกเพราะบ้านใกล้เรือนเคียง ถึงเรารุ่นลูกเราจะไม่รู้จักกันแต่พ่อแม่เรารู้จักกัน เราไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
อา บ้านก็อยู่ติดกันน่ะจริงๆอะ
อ่า บ้านก็อยู่ติดกัน
เนาะถามไถ่กัน
คุยกันก็ได้ครับ
เนาะ เนี่ย จะให้ผิดใจกันเพราะว่าของกล่องเดียวเลยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store